เอาละโยมพ่อโยมแม่เอ้ยในกาลครั้งนั้น พ่อพันธุมะนำพาเลวตาจากหมู่บ้านบาจันทคามเข้าสู่กรุงสาวัตถีฝากกับท่าน เศรษฐีท่านก็รับแต่โดยดีฟืนที่มีท่านก็ซื้อถือกันเอง ก่อนจะกลับคืนสุรินทร์ถิ่นกำเนิดจึงได้เปิดคำโบราณนานเตือนสอนบอกเลวตะให้รู้หมดทุกๆตอนมีบทกลอนดังนี้จงฟังเอา บัดนี้ พันธุมาเทา ได้เอิ้นสาง เลวตา ก่อนเสียไรลากลับทางลูกใจขึ้นบ้านว่า เลวตาเอ เอ ฟังเอาเด้อเด้อเจ้า ผู้สมพันกา มาทำงานอยู่บ้านเพื่อนอย่าได้เย็ดเกิดเขื่อนเมื่อเจ้านายเพิ่นใส่อันใดนั้นในมันเพียน นะขั้นเจ้ากินบนบ้านอย่าขี่รถหลังกาเฮือนเขียนด้วยมือตนเองอย่าได้เอาตีนลบอ่านขบวนในจบบ้านนะอย่าเป็นคนเขียนสั้นมือไว้คิดในที่เชื่อว่าคนคนเดียวว่าเมียนแนวเสียเสียใด กันถือไว้คำบ่เสีย ความเกเร พาคนในความจันไรพาคนเนาปากจะหนักโง่ยามเอาเว่าให้มันชักถอยให้มีอ้อยดอกเติมตัง งานคือเงินเงินคืองานอย่าเกียจคร้านเพิ่นสิว่าสันหลังยาวนอนหูจักยามนอนลูกหูจักยามลูกตื่นแต่มันบ่ทันแก่ง เพิ่นเป็นนายเขา เป็นแรง อย่าเปลี่ยนเกี่ยวเกินหน้าที่ยงสำเนียกทุกทุกทุกวินาที ว่าเขาเป็นลูกจ้างอาศัยเขาดอกเพิ่นเจือ ดินในหูจากดินอย่าดินเด้อดันตายคำเอ ย คนทั้งหลายอยู่ในเมืองทานเศรษฐีทั้งคายเพื่อเป็นนายเสมือนนาบุตรธิดาภรรยา ของเศรษฐีกเจ้า ทาน กะแล้วยาใส่สมบัติกัญญา อีกว่าจะ ให้มวนเนียง อย่าแข็งกา ดอกเสียดสวย แล้วละเด้อ ลูกอามเอ้ ฟังดีให้ เดี๋ยวไปบัดไอ้แกเลี้ยวเบื้องหน้ามองกล้อง คือจังในโทรทัศน์ไว้นี่ เอ๊ะ ผู้เจ้าว่าปวดขากี่แม่ ว่าลูกยางจักน้อยติ เอ๊ะ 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 เอ๊ะ